ช่วงฮาหน้าออฟฟิศตอนไม่รู้ตัว คุณผู้ชมคะแผนการของเราวันนี้ก็คือเราจะบันทึกเทปกันแบบไม่ให้แขกรับเชิญรู้ตัวกันเลยล่ะค่ะเรามาดูกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ลาลาลูลู
มาแล้วค่ะพี่บีมาค่ะมาซ้อมบทกัน
เดี๋ยวตอนแรกเปิดมาแจ๊ดก็ทำเป็นไม่สนใจแล้วก็ต่อบทกับพี่บีไอ้ต่อบทกับเน่งก่อนเน่งมันก็จะเหมือนกับประมาณว่าแบบ เราพูดอะไรเขาจะพูดอะไรเราก็โดนขัดนะอ่ะสมมติซ้อมแจ๊ด
อ่ะพี่เน่งทำอะไรเนี่ย
อ้าวรถนี่ไง
อ๋อรู้แล้วรถอะรถรู้รู้แล้วรถเนี้ยรู้แล้วเล็กๆอะไรสักอย่างอะ
แล้วพอช่วงจังหวะที่เขาจะขัดกันพอถ้าเกิดมีจังหวะอะไรพี่บีก็คอยช็อตตลอดช็อตแรงๆ
อ๋อ
อ่ะลองดูหนึ่งสองสาม
เอาพี่เน่งนี่รถอะไรอะ
คือว่า
รู้แล้วรู้แล้ว รถอะไร
พี่อย่ายืนยืนยืนขึ้นเลยพี่บอลเอาแบบยืนเอาท่า
พี่บอลทำให้ดูอ่ะพี่เน่งรถอะไรอ่ะอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
สามคันเลย
จริงเหรอเสียลุกหมดเลยเสียลุกหมดเลย
พี่เน่ง
ไม่ทันแล้วล่ะค่ะพี่บีค่ะ
พี่เน่งนี่รถอะไรอ่ะ
อ๋อรถนี่มันรถ
แหมช็อตได้เฉียบขาดจริงๆค่ะ
โอเคตอนนี้ได้สักสองรอบเสร็จเรียบร้อยอันหนึ่งก็พูดสโลแกน
อ๋อรถเล็กสเปคบิ๊กไบค์เท่กว่าใครในถนน
นะแล้วเล่นเป็นอะไรวันนี้ให้พี่ก็เล่นเป็นอะไร
เราจะเล่นเป็นไก่ทองปรับบทนิดหนึ่งพี่บีให้เป็นไก่ทอง
ฮะเป็นไก่ทอง
พี่บีบอกฉันไม่อยากเล่นเรื่องอื่นฉันอยากเป็นเล่นไก่ทอง
ฉันอยากเล่นไก่ทองอ่ะ
อยากเป็นตะเภาแก้วตะเภาเงินตะเภาแก้วตะเภาเปล่าอยากเป็นชาละวันห้าสี่สามสองวันนี้พี่บีอยากเล่น
อ่าวันนี้ถามหน่อยพี่บีมารับเชิญอยากเล่นละครเรื่องอะไร
อยากเล่นไกรทอง
แสดงว่าอยากเป็นตะเภาแก้วกับตะเภาทอง
ไม่อยากเป็นชาละวัน
โอ้โหชาละวันก็มาค่ะคุณผู้ชม
เอาเป็นชาละวันอย่างเดียวเหรอเป็นชาละเดือนเฮ้เป็นชาละปีเฮ้
เดี๋ยวก่อนนะไอบอลเติมตลอดเลยเนี่ยพี่จำได้ป่ะ
ได้พี่โอ้ยพี่บีโอ้โหบทละครยาวเลยท่องได้
ชาละปีนะ
เป็นชาละวันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
อยากเป็นตะเภาแก้วหรือตะเภาทองใช่ไหม
เปล่าอยากเป็นชาละวันอยากเป็นชาละเดือนอยากเป็นชาละปี
ชาละวันถูกแล้วโอเค
โอเค
เอาทวนใหม่นะ
โอ้พี่บีมารับเชิญวันนี้พี่บีอยากเล่นละครเรื่องอะไรครับ
เรื่องไก่ทอง
ไก่ทองแสดงว่าอยากเล่นเป็นตะเภาแก้วตะเภาทอง
ไม่อยากเป็นชาละวัน
เฮ้
ชาละเดือน
ชาละเดือน
เฮ้
เฮ้
แฮ่ใหญ่
น่ารักจริงๆเลยนะคะพี่บีให้ทำอะไรก็ทำหมดเลยนะคะเนี่ย
หยอกแล้วตอนชาละวันที่ให้ไป
ไม่ใช่กรชาละวันชาละวันพี่ก็เป็นไก่ทองกรไก่ทองร้องได้ยัง
ได้แล้วครับอาจารย์
ร้องดิ
ไก่ทองนั้นอยู่แสนไกลต้องโห่ร้องปีกเปล่าให้ทุกคนได้
ถามที่กูจดให้มึงอย่างนี้เหรอ
วิธีการเล่นเป็นจระเข้จะเล่นยังไงให้เขาสวมบทนะค่อมเป็นไอ้เข้ดูก่อน
ไอ้เข้เล่นยังไงรู้ป่ะ นี่
ไอ้เข้เดินยังไงเดินยังไง
อย่างนี้ต้องคาน
เดิน
โอ้โหทำไมหาห้อยยังไง
ไอ้เข้แก่หางจะห้อย
เอาเดี๋ยวให้ให้ใจได้ให้ดู แล้วก็กล่าวก่อนเป็นใครเนี่ย
ฮะ
เป็นใครเนี่ย
จระเข้
แล้วเจ้ามาดังในเมืองเมืองเมืองไทยมีอะไรบ้าง
ข้าก็ทำจักรยาน
จักรยานอะไร
จักรยานตาจระเข้
เฮ้แล้วมีอะไรอีก
ล่าสุดในกระเบื้องไหนห่างๆก็มียาแนวตาจระเข้
เฮ้อ๋อในตระกูลของท่าน
อ่า
ลองดู ท่านมาอยู่เมืองไทย ชื่อเสียงของท่านเป็นยังไง
ฉันมาอยู่เมืองไทย ฉันก็ทำจักรยานตาจระเข้ ล่าสุดฉันก็ทำยาแนวจาจระเข้จาจระเข้จาจระเข้
ตราค่ะพี่บีไม่ใช่จานนะคะ
แล้วมีอะไรอีกท่าน
แล้วก็มีปูนจาจระเข้
พูดถึงความความอิทธิฤทธิ์ของท่านขนาดไหน แกว่งมือแกว่งขาเป็นยังไง หัวอยู่ไหน หางอยู่ไหน
หัวอยู่สะพานปิ่นเกล้า
โอ้โห
หาง
แล้วหาง
อยู่สะพานพระรามแปด
โอ้ว้าว
แล้วคิดดูซิไอ้นั่นเราเนี่ยจะอยู่ตรงไหน
เฮ้ย อะไรอะท่าน
แขนข้างซ้าย
อ๋อ ความยิ่งใหญ่ของท่านเป็นยังไง โอ้ยนี่หัวเราะด้วยความยิ่งใหญ่ หัว
หัวอยู่สะพานปิ่นเกล้า
หางอะ
หางอยู่สะพานบางปะกงสะพานบางปะกง
ไกลเว้ยโอ้โห
เยี่ยม
ไกลไปเที่ยวพัทยา
พี่พี่เป๋าเรียงดีๆนะเริ่มจากอะไรบ้างเดี๋ยวพี่ก็จำไม่ได้
ทั้งหมดทั้งมวลนะเดี๋ยวเราไล่ตั้งแต่แจ๊สขึ้นมาที่ทักตรงเน่ง
อ่ะโอเค
สนุกว่ะเอาเลย
มา
เสร็จนะ
คู่นะ โอเค ครับเรียบร้อยครับไปกินข้าว
อ่ะกินข้าวครับพี่ไป
ฮะฮะฮะ อะไรวะ
เสร็จแล้ว
ถ่ายแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเมื่อกี้ถ่ายแล้ว เสร็จแล้วพี่
พี่ขอโทษ
เสร็จแล้วพี่
น่าเกลียด
นะครับร่วมเกินอะไรไป
ไม่น่าเกลียดหรอกค่ะพี่บีขาน่ารักจะตายไปใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม